สวัสดีครับวันนี้มีเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นไมตี้นะครับ ไมตี้มาเตรียมขึ้นกระบะดำนะครับเดี๋ยวให้ดูพวกคัสซีอันนี้เดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก่อนมาเป็นนี้นะ สวยอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้กินเนื้อนะครับ เนื้อสวย ไมตี้นะครับ หายอยู่นะครับ อันนี้เตรียมขึ้นกระบะดำครับ เครื่อง สอง แอล นะครับคันนี้ ก็แห้งๆ เดี๋ยวขึ้นกระบะแล้วก็ส่งไปทำสีนะครับ สำหรับคันนี้ ราคาก็ แสนแสนกลางๆนะครับ ถ้าเป็นไมตี้ เก็บเรียบร้อยนะครับ คือพวกทำทรงทำสีเรียบร้อยลง ลงเล่มให้พร้อมนะครับ เนี่ยครับข้างในนะครับ แผงข้างประตูประตูยังอยู่ครบนะครับ เบาะ เบาะก็เดี๋ยวทางเราเย็บให้ใหม่ครับ หรือว่าใครอยากได้งบประหยัดก็ คุยได้นะครับ พวกบงพวกเบาะก็ใครรับสภาพ ขาดนี้ได้เราก็ทำให้ได้ครับ หรือใครให้ทำแค่ดั้ม เดี๋ยวเอาไปลงเล่มเองพวกอะไรเราก็ลดราคาให้ลดหลั่นกันไปได้ครับ นี่นะครับ สภาพแห้งๆของเก่าเก็บนะ จอดตากแดดนะครับ เดี๋ยวเราทำสีใหม่นะครับ ครับไมตี้ กระบะก็ลูกกระบะอยู่นั่นนะครับ นั่นครับกระบะ นี่นะครับกระบะ ก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามรับชมครับเออดัมทำดูดัมนะครับดัมเราซื้อมาแล้วครับ อันนี้ดัมนะครับ ดัมเป็นดัม ดัมปิกอัพนะครับ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ ตัวนี้ยกได้ก็ประมาณ ประมาณ สามถึงสี่ ตันแหละครับ มันจะยกได้มากกว่าน้ำหนักดัมจริงๆนะครับ มันดัมสี่ตันก็ ยกประมาณ เจ็ดตัน แปด ตันยกได้อย่างนั้นนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามรับชมนะครับคันนี้สวัสดีครับ